สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวคิดคิทแคทนะคะ ก็ได้ไปดูมาแล้วก็ทราบว่าเป็นพายแอปเปิลนะคะ ไม่ใช่สับปะรดนะพายแอปเปิลเอาแอปเปิลไปทำพาย โอเค มันก็จะมีตารางอะไรของมันมาให้ นี่ก็ตั้งไว้จนหายเย็นแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีความเย็นอยู่ นิดหน่อย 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 ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ของเนสเล่นะคะ ก็จะมากินกันเลยนะคะ ขอแกะก่อนสักครู่นะ ช่วงนี้ไม่ได้ตัดต่ออะไรมากเพราะว่าแมมเต็ม โอเค พอแกะออกมานะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่น่ากินมาก ค่ะ ก็เป็นแบบนี้นะ ลดแฟตหน่อย ก็จะมาลองกินกันนะคะ รสชาติเยี่ยมยอด อร่อยมาก อร่อยกว่าเมจิฟิลมินนี่ก็ค่ะก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ขอกินก่อน อร่อยเกิน